สวัสดีครับ กลับมาพบกับบ้านเสียงศิลป์ by D Audio กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นไงบ้างครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว ใกล้จะได้ใช้เครื่องเสียงกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับ เลี้ยงฉลองส่งปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ถึงเวลาจัดเลยครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลเราจะเปิดเครื่องเสียงดังๆ มันก็จะมีปัญหากับเพื่อนบ้าน หรือไม่ก็อาจจะโดนร้องเรียน หรือไม่ก็อาจจะมีตำรวจมาถึงบ้านได้เลยนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ตอนนี้เรามาอยู่กันอยู่ที่ Sub Bass D18 ST นะครับ อันนี้เป็นอีกสเปคหนึ่งนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ได้แจ้งไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ เรามีตัวเริ่มต้น มีตัวท็อป ได้ทำคลิปตัวเริ่มต้นไปแล้วทำคลิปตัวท็อปไปแล้ว ตัวเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ตู้หนึ่งพร้อมดอกเลยนะครับ ใบหนึ่ง 5,700 บาท อันนั้นคือตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวเริ่มต้นเสียงดีไม่แพ้กับตัวท็อปหรือตัวกลางครับ วันนี้เรามาดูตัวกลางกันดีกว่า ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เป็นดอก 18 นิ้วนะครับ 1,200 วัตต์ <coughs> ขออภัยครับ 1,200 บาท เอ้ย โอ้ย ลิ้นพันกันเลยเฉียว ช่วงนี้งานอาจจะยุ่งสักหน่อยครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาได้อัดคลิปนิดนึงนะครับ อันเนี้ยเรามาดูกันใกล้ๆดีกว่าครับ เป็นดอก 18 นิ้วนะครับ 1,200 วัตต์ ไว้ 4 นิ้วเต็มนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับผม อันเนี้ยเป็นดอกประกอบในไทยนะครับ ไทยแท้ 100%นะครับ ไม่ได้ดอกสั่งจากจีนนะครับ วัสดุที่ใช้เลยนะครับ เยื่อกระดาษเนี่ยทางโรงงานได้แจ้งมาเป็นเยื่อกระดาษเกรด A เลยนะครับ ก็คือให้เสียงที่นุ่มนวลและก็หนักแน่น ส่วนหมวกเนี่ยจะแข็งมากเลยนะครับ เพราะว่ารองรับการใช้งานที่หนักๆ ลูกกระแทกลูกกระทันหมวกเนี่ยจะแข็งมากเลย กาวก็จะดีมากเลย ขอบผ้าใบนี่เป็นใยสังเคราะห์พิเศษนะครับ เท่าที่ทางโรงงานที่ประกอบได้แจ้งมานะครับ เป็นวัสดุเกรด A เกือบทั้งหมด <coughs> ไม่มีตัวไหนเกรด C หรือเกรด B เลยนะครับ มาดูโครงครับ อันนี้นะครับ โครงสร้างก็จะเป็นโครงสร้างอลูมิเนียมนะครับ ยิงทรายละเอียด แล้วก็ตัวแม่เหล็กขนาดหนา เดี๋ยวให้ชมครับ ครับผม นี่นะครับ เป็นแม่เหล็กขนาดหนา แล้วก็มีช่องระบายความร้อนของไว้ ครับผม แดงบวกดำลบนะครับ ชมกันใกล้ๆนะครับ ส่วนสายสะพานนะครับ บวกลบเนี่ยเป็นสายถักที่ขนาดใหญ่ เพื่อเป็นการรับสัญญาณจ่ายสัญญาณได้อย่างดี นี่นะครับ ให้ชมนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็คือเรื่องเสียงก็จะหนักแน่นมากกว่าตัวเริ่มต้น ลูกเบสจะหนา ลูกหนา ลูกกระแทกค่อนข้างจะดีเลยนะครับ <coughs> ครับผมชมมาใกล้นะครับ ช่องระบายความร้อนที่ใหญ่มากเลยครับ แรงลมแรงอัดนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ แม่เหล็กก็หนานะครับ ครับผม วัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นเกรด A เกือบทั้งหมดนะครับ ให้ชมกันใกล้ๆเห็นไหมเอ่ย ฮะนี่นะครับสไปเดอร์ก็ยังมีวงแหวนที่ยึดน็อต ครอบไว้อีกทีหนึ่ง เพื่อความแน่นหนา ความทนทานในการใช้งานนะครับ ไปนะครับ หน้าดอกก็สวยขนาดนี้ ขอบอกเลยนะครับ เนื้อกระดาษ เป็นใยสังเคราะห์อย่างดีครับ เป็นเยื่อกระดาษที่มีคุณภาพสูง เนี่ยครับ เพราะว่าตู้สไตล์หน้าเปิด โครงสร้างต้องตื้นประมาณนี้นะครับ ดอกรุ่นนี้นะครับ เราจะมาบอกกันละว่าเป็นรุ่นอะไร เป็นดอก 18 นิ้ว รุ่น ซูโม่18ซูโม่18นะครับ นี่นะครับ อันนี้ ก้นเจ้าซูโม่ อันนี้ใบหน้าเจ้าซูโม่นะครับ คราวนี้ <coughs> เราเห็นดอก เห็นรายละเอียด ในเบื้องต้นที่แจ้งกันไปแล้วนะครับ ราคาค่าตัวนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่า ดอกที่มีคุณภาพ ตู้ไม้อัดตาภูเขา 20 มิลทั้งใบ ทั้งตู้ทั้งดอกนี้นะครับ ทั้งตู้ทั้งดอกเนี้ย ราคาอยู่ที่ตู้ละ 7,000 บาท ตู้ละ 7,000 บาทนะครับ ตัวเนี้ยเป็นรุ่นกลางนะครับ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยใบละ 5,700 อันนี้รุ่นกลางนะครับ รุ่นกลางให้เสียงที่หนักแน่น แล้วก็แรงมากขึ้นกว่ารุ่นเริ่มต้น ก็จะอยู่ที่ใบหนึ่ง 7,000 นะครับ ส่วนก่อนหน้านี้ที่ทำคลิปไปโครงสีส้มๆถ้าเพื่อนๆพี่ๆลองไปค้นหาดูได้นะครับ ผมทำไว้ในช่องบ้านเสียงศิลป์เนี่ยแหละครับ ตัวนั้นเป็นโครงส้มเป็นดอกกิฟก็จะอยู่ที่ใบหนึ่ง 9,400 บาท อันนั้นก็คือท็อปสุดแล้ว แพงกว่านั้นไม่มีแล้วครับ เพราะว่าบ้านเสียงศิลป์เนี่ย <coughs> ทำตู้ออกมาแล้วเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ละครับ ดอกที่เหมาะสมกับตู้สูตรนี้ ในราคาดอกที่ไม่สูง ราคาที่ไม่แพง มันจะแมทกับดอกรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับ แล้วคราวนี้ตัวเริ่มต้นเนี่ยได้ใช้อบอ้อมทำ คือคุณภาพเสียงเกินราคานะครับ คือเป็นดอกที่ไม่กินวัตต์ ส่วนตัวเนี้ย <coughs> ก็เป็นดอกที่สั่งประกอบจากโรงงานในไทยนะครับ โรงงานที่ประกอบเนี่ยก็จะเป็นโรงงาน มีชื่อเสียงแหละ แต่ขออนุญาตไม่บอกชื่อ โรงงานที่ประกอบดีกว่าครับ คือเขาอยู่ในวงการนี้มานาน <coughs> ทั้ง การใช้งานอาชีพ หรือทำดอกลำโพงสำหรับแข่ง หรือ ผลิตอะไหล่ประกอบลำโพงที่มีคุณภาพ คือบริษัทนี้แหละครับ เราก็เลยนี่แหละครับ ได้เจ้า ซูโม่18ซูโม่18 นี้ออกมา ครับ ยังไงเราทราบที่มาและที่ไปนะครับ ช่วงนี้งานเยอะครับ รีบเร่งมากเลยครับ เพราะลูกค้าต้องการใช้งาน เลี้ยงฉลองช่วงสิ้นปีนี้แหละครับ ก็ยังนู่นแหละครับ อันนั้นก็เป็น18 SRX นะครับ มีคลิปอยู่ครับ ทั้งเสียงทั้งดอกที่ทำนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากแนะนำเพื่อนๆ ฝากบอกต่อ แต่ไม่รับฝากขายนะครับ เพราะบ้านเสียงศิลป์ขายสินค้ามือสองไม่ค่อยเก่ง ไม่ว่ากันนะครับ ถ้า <coughs> ติดตามผลงานหรือดูความเคลื่อนไหวนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ Facebook นะครับ ดิเลกเจนศิลป์ดิเลกเจนศิลป์นะครับ สำหรับใน Facebook นั้นก็จะมีทั้ง ตู้ลำโพงหลากหลายรุ่น ผลงานการส่งการสร้างการประกอบ ที่ส่งของคุณที่เตรียมส่งของคุณลูกค้าครับ ครับผมยังไงแล้วคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม